สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ความจริงก็คือความจริง ตอนนี้ส่งพรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นอันดับหนึ่งยอดเงินอุดหนุนพรรคการเมือง จากการออกมาสนับสนุนของประชาชน Facebook ส่วนตัวผมมีคนเข้าถึงมากกว่า 24 ล้านคน จากการแชร์บทความต่างๆต่อกันไป ถูกใจพรรครวมไทยสร้างชาติมากถึงกว่า 12 ล้านคน คาดว่าที่เหลืออีก 12 ล้านคนก็คงกำลังเฝ้าติดตามผลงานของสองรัฐมนตรีกันอยู่ ที่คนไทยทั้งประเทศออกมาชื่นชมกันมาก ประเด็นคือเรื่องการเมืองแบบเดิมๆที่เป็นปัญหาของทุกพรรคการเมืองก็คือ ใครคือนายทุนใหญ่ของพรรค ใครมีอิทธิพลในพรรค แน่นอนว่ากระแสของสองรัฐมนตรีกำลังมาแรง จึงไปเหยียบตีนคนในพรรคของตัวเอง มีคนเก่งมีคนอิจฉาเป็นเรื่องธรรมดา แม้จะอยู่ในพรรคเดียวกันก็ตาม ไม่เว้นแม้แต่พรรครวมไทยสร้างชาติในตอนนี้ พวกในพรรคอยากเกาะกระแสแต่ไม่ดัง เพราะไม่มีผลงานอะไรสักอย่าง และยังมีการแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่ากันอยู่ นี่คืองานของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด อย่าปล่อยให้เรื้อรัง เพราะกระแสพรรครวมไทยสร้างชาติกำลังกลายเป็นพรรคความหวังของประชาชนในอนาคต แม้ว่าจะมีสสที่ซื่อสัตย์ต่อพรรคมีเพียงแค่ 15 คนก็ตาม แต่กระแสชื่นชมพรรคในภาคอีสานกับภาคเหนือกลับมาแรงมากในตอนนี้ สิ่งที่ต้องรีบทำก็คือการรีบวางตัวและคัดสรรผู้สมัครสสในภาคเหนือกับภาคอีสานตั้งแต่เนิ่นๆ ตอนนี้กระแสพรรคมาแรงกว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยซะอีก แม้ว่าทักษิณกับนายเนวินจะให้ความสำคัญในการสร้างฐานเสียงจากนายกอบจ.ก็ตาม แต่นั้นก็เป็นเพียงแค่ฐานเสียงเล็กนิดเดียวที่เป็นเฉพาะเขตในเมืองเท่านั้น มันต่างกันมากกับเขตเลือกตั้งสสที่มีจำนวนมากและโซเชียลเข้าถึงผลงานของรัฐมนตรีแต่ละพรรคได้มากกว่าความสนใจการเลือกตั้งอบจ.แบบไม่เห็นฝุ่น ดูได้จากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา เพื่อไทยแม้จะทุ่มเงินไปมหาศาลก็แพ้ก้าวไกลแบบไม่เห็นฝุ่น ก็ล้วนเกิดขึ้นมาจากพลังของโซเชียลทั้งสิ้นที่พรรคก้าวไกลแทบไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เงินอุดหนุนพรรครวมไทยสร้างชาติที่มาจากเงินอุดหนุนของประชาชนขึ้นอันดับหนึ่ง คือตัวบ่งชี้ความนิยมของพรรคอย่างชัดเจน เพราะมีความหวังที่จะได้พลังงานกลับคืนมาให้ประชาชนจากฝีมือของนายพีรพันธ์ในสมัยหน้า ความหวังที่จะได้เห็นฝีมือของนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีอุตสาหกรรม ได้กวาดล้างโรงงานเถื่อนชาวจีนให้หมดไปจากประเทศและช่วยปกป้องดูแลรักษาทรัพยากรสำคัญของประเทศชาติเอาไว้จากกลุ่มนายทุนจีน เมื่อไม่มีกลุ่มทุนมาเฟียพลังงานของพวกนักการเมืองโกงกินแค่นี้เศรษฐกิจไทยก็พุ่งก้าวกระโดดกันแล้ว เมื่อไม่มีโรงงานจีนเถื่อนและการป้องกันการขยายอิทธิพลของชาวจีนที่จะทะลักเข้ามาสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษในประเทศไทยจำนวนมากในอนาคตของเจ้าสัวจีนกับกลุ่มทุนนักการเมืองขายชาติ ความมั่นคงของประเทศชาติก็ย่อมแข็งแกร่งขึ้นมาก ส่วนนักการเมืองประเภทออกรายการมาพูดถึงความหลังแล้วบีบน้ำตาร้องไห้แล้วยอมเปิดปากพูดความจริงว่าเคยบินไปพบทักษิณที่ฮ่องกงจริง ถ้าตอนนั้นพรรคของตนได้จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยได้รับรองว่าเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไทย จะเจริญกว่านี้ แต่เสียดายที่ทักษิณเลือกที่จะทำเพื่อตนเองมากกว่า นักการเมืองประเภทนี้ดีแต่พูดเอาดีใส่ตัวเอาความชั่วของตนเองไปให้พวกที่ชั่วกว่าตนเองเท่านั้น นโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจไม่มีสักข้อมุ่งหน้าที่จะแก้ไขมาตรา 112 อย่างเดียว ขนาดประชาชนเขาให้โอกาสขึ้นมาดูแลประเทศชาติแล้วยังไม่มีปัญญาทำได้เลย แล้วยังมาร้องไห้ฟูมฟายถึงเรื่องความหลังได้อีก เอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีอุตสาหกรรมเตรียมฟันโรงงานเถื่อนจีนอีก3โรงงานที่ทั้งกระทำผิดกฎหมายสินค้าไม่ได้มาตรฐานตั้งโรงงานที่ผิดระเบียบอุตสาหกรรมหมด ต้องสั่งปิดให้หมดนักการเมืองน้ำดีต้องเข้าทำงานกันแบบนี้ไม่ใช่ประเภทออกมาร้องไห้ฟูมฟายพูดเพ้อเจ้อถึงแต่เรื่องความหลังของตนเอง ดูซีรีส์จีนมากเกินไปหรือเปล่า ยิ่งทำยิ่งดีในยุคนี้ยิ่งได้ดียิ่งขึ้น ขอให้กำลังใจคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีอุตสาหกรรมกวาดล้างโรงงานจีนเถื่อนให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยนะครับ อุตสาหกรรมเข้าจับกุมโรงงานจีนที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา นำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์กองท่วมหัวเป็นภูเขามากกว่า10 ตัน นำเข้ามาจากฮ่องกงและญี่ปุ่น แค่นำมาแกะเอาทองคำเส้นลวดทองแดงที่เหลือเป็นกากขยะพิษทั้งตะกั่วกำมะถันสารเคมีที่จะถูกนำไปโยนทิ้งให้เกิดมลภาวะพิษทำให้ดินและแหล่งน้ำเสื่อมโทรมและฆ่าคนไทยมานานมาก เจ้าของเป็นคนจีนทั้งนั้นรู้เห็นเป็นใจกับเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองท้องถิ่น เชื่อว่าโรงงานประเภทนี้มีมากถึงกว่า 5,000 โรงงานตั้งอยู่ในประเทศไทยมีการลักลอบขนย้ายกากของเหลืออิเล็กทรอนิกส์กันอย่างเป็นขบวนการ คาดว่าตัวเลขในตั้งแต่มีรัฐบาลใหม่ขึ้นมามีการขยายตัวเพิ่มของโรงงานเถื่อนชาวจีนนับหมื่นโรงงานทั่วประเทศไทย จับตาดูผลงานของรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมต่อไปว่า อาจเจอกากของเหลือที่ผลิตจากโรงงานนิวเคลียร์ปนเปื้อนมาในยาฆ่าแมลงและยาฆ่าหญ้า ที่แอบผสมมาทิ้งในประเทศไทยมายาวนานก็เป็นได้ ตอนนี้พรรครวมไทยสร้างชาติติดเทรนด์ขึ้นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว จากผลงานของสองรัฐมนตรี คือพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค และเอกนัฏพร้อมพันธ์ ขนาดมีแค่รัฐมนตรีแค่เพียงสองคนที่ทำงานกันอย่างจริงจังและจริงใจ รับใช้ประเทศชาติและประชาชนแบบนี้ ประเทศชาติยังสะอาดขึ้นมาเยอะมาก นี่ถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้รัฐมนตรีในกระทรวงสำคัญทั้งหมด กลุ่มทุนมาเฟียคงหายเกลี้ยงกันหมดแน่นอน เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ